อย่างนี้จะไม่เหมือนกัน
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พามาดูบอนสีอีกแล้วค่ะ อันนี้อะไรนะเนี่ย อันนี้ อันเนี้ย
ไม่มันคล้ายๆหนุมานไม่รู้ใช่หรือเปล่า
มีแล้วติดต่อไปมั่งเนอะ
ไม่รู้ชื่ออะไรนะ
ค่ะ อันนี้กวนอิมค่ะ เนี่ยอยากได้คืออันนี้นะคะ กวนอิม แล้วไอ้นู่นมันอย่างเดียวกันไหม
อย่างเดียวกัน
อันนี้โตแล้ว ทำไมมันต้นสูงหยงเหยงหยงเหยง
ก็มันมาคนละจังหวัดกันเลยพวกนั้นน่ะ
เหรอ ค่ะบอนสี
โคกหลง
บอนสีนะคะ ต้นไม้หลากหลายเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยแล้วตัวเองเล่นเล่นไอ้นี่มั่งไหมนี่ เล่นเล่นเฟซบุ๊กลงแต่เฟซบุ๊กเหรอ แล้วไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็อยากได้เนี่ย
ลง
เนี่ย มีไหม
อ่าไม่มีผงสุวรรณ
แล้วไอ้ต้นนั้นเขาเอายัง
หายาก อ่ะไอ้นั่นไม่พันเลย มีต้น
ไอ้นี่ชายชน
ไม่ใช่นางใหม่
อ๋อ มันชายชนไม่ใช่ มันก็คล้ายชายชนเนาะ
ชายชนจะต่ำ
ฮะ
นางใหม่
เหมือนชายชนเนาะ
ชายชน จะ ป้ายเขียวออก ไอ้นั่นคือร่อนทอง
อุ้ยต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ น่าเพลินค่ะ เรากำลังสะสมบอนสีอยู่ตอนเนี้ย
เนี่ยถ้าส่งใบอย่างก็ถังของถัง
อันนี้เราก็มีแล้วเนี่ย อันเนี้ย อันนี้มีแล้ว แล้วใบนั้นขาวๆอย่างนั้นนะสวยอย่างนี้เนี่ย
อ่าไข่ศิลปิน
มีไหม
เขาเอาไปแล้วเหลือต้นเดียว นะคะเมื่อวาน
เนี่ยนะ
แต่ไข่ศิลปิน
โอ้ย อันเนี้ย
อันนี้นางคุ้ม
นางคุ้ง
อันนั้นห่อเงินห่อทอง
จบคลิปก่อนนะคะ โอ้ อันนี้ห่อเงินห่อทองเพื่อนๆ ต้นไม้มงคลนะคะ
เอาถุงเงิน
ห่อเงินถุง ห่อเงินห่อทอง อันนี้ถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทอง ช่วงนี้ก็มันก็กำลังไอ้นี่เลยเนาะ กำลังงำเลยเนาะ
อืมไปมาเสร็จ
นะแฟนบอกว่าถ้ามีดอกนะอย่าเอาไว้
อ๋อให้ตัดเหรอมันจะไม่โตใช่ไหม
อืม เออ มันจะไม่โต มันจะแคะ
อืม
ให้ให้ตัดออกหมุนซ้ายหมุนขวา
อ๋อให้ตัดทิ้งใช่ไหม
อืม เพื่อนๆ ฝนตกแค่คืนเดียวน้ำท่วมเลยเนี่ย ถึงต้นมะม่วงเลยนะคะ จากวันนั้นให้ดูครึ่งสระนะคะ ถึงเสา ถึงเสาบ้านเลย อันนี้เสาบ้าน ของพี่สาวนะคะ ปลูกฝากไว้ ปลาหมอขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆ ดูติ ถึงสะพานเลยเนี่ย จบคลิปแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ